สวัสดีครับท่านสมาชิกทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเป็นกล้อง red dot นะครับ ของเวกเตอร์นะครับ ส่งตรงมาจากเนเธอร์แลนด์เลยนะครับตัวนี้ นี่เป็นกล่องเล็กๆนี้มานะครับ ของลูกค้า request อยากได้นะครับ อยากได้เราก็จัดซื้อให้นะครับ จัดซื้อจัดหาให้นะครับ อันนี้เปิดไง เปิดด้านล่างดีกว่านะครับ มาดูข้างในพร้อมๆกันครับ ข้างในเป็นยังไง ทากาวหรือเปล่า ข้างล่างทากาว ทากาว เปิดด้านนี้ดีกว่านะครับ ดีวันนี้หามีดไม่เจอ โอ้ซีลกาวมาเลยนะฮะ เอามีดแซะดีกว่า ซีลกาวมาอย่างแน่นหนานะฮะ ใช่ไหมเปิดนี่ทากาวมา แพ็คจากโรงงานนะฮะนี้เป็น QR code อะไร สแกน code to อ๋อ เป็นวิธีการใช้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนวิดีโอแนะนำการผลิตภัณฑ์นะฮะ สแกนให้สแกน QR code ตัวนี้ จะเป็นนี่เป็นของเวกเตอร์นะครับนี่กล้องเวกเตอร์นะฮะ Red Dot 1 ถึง 23 คูณ 34 นะฮะ Gen 2โอ้ สวยงาม โอ้ มี arm ให้ด้วย ปกติ arm อยู่ มันจะแถมมากับกล่องอันนี้นะ กล้องตัวใหญ่ แต่นี้น่าจะเป็นคนละ ลืมให้ดู นี่ก็จะมีเหรียญนี้ให้ด้วย เหรียญอะไรเนี่ย Promotion code เป็น promotion code เนี่ยลด ครั้งต่อไปลด 12% นะฮะ เนี่ย เข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ย แล้วมันจะรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ My Lucky Chip นี่ไง เป็นผู้โชคดี แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเรามีเหรียญนี่เนี่ย มีเหรียญ หรือส่วนลด โปรโมชั่น อ่ะ ไม่รู้เจ้าของก็เอาเก็บไว้ใช้แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ ไม่รู้เครื่องมืออะไร หรือเป็นแถมมาเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นอาร์มติดกับเสื้อนะฮะ นี่เป็นตีลูกแกง เวลาเข้าสนามซ้อมก็ติดเท่ๆนะฮะ เป็นของโรงงาน อันนี้ก็เป็นกล้อง ตัวกล้อง red dot นะครับ นี่ ให้ดูแค่นี้พอนะฮะ เราไม่อยากจับ เดี๋ยวรอยนิ้วมือติด อยากให้ลูกค้า ได้สัมผัสเป็นคนแรกนะครับ ก็มีผ้า แล้วก็มีหกเหลี่ยมแถมให้นะครับ ผ้าเช็ดเลนนี่ของแท้สวยงามนะเนี่ย เป็นรูปหัวกวาง ปืนไขว้นะครับเนี่ย ตัวนี้ท่านใดต้องการก็ติดต่อทักทายกันมานะครับ เนี่ยมีเหรียญ Lucky Number ให้ด้วยเนี่ย My Lucky Chip นี่ ไว้ทำอะไร ซื้อครั้งต่อไปมั้ย แสดงเหรียญนี้เขาดู โอเคนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ย ตัวกล้องเป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้นะครับ นี่ไม่ใช่ของ ลอกเลียนแบบผิดกฎหมายไม่เอานะ เราใช้ของแท้อย่างเดียวนะครับ นี่ ท่านใดต้องการก็ติดต่อมานะครับ เรา สั่งให้นะครับ ประกันโรงงานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามีหน้าที่สั่งให้แล้วก็ดูแลให้ของหายของอะไรเราดึงเงินกลับให้นะครับ ลูกค้ารอรับของอยู่ที่บ้าน สบายใจได้นะครับ ของเสีย ก่อนระยะเวลาหรือว่าเสียหายก่อนเราส่งเคลมส่งได้นะครับ แต่ลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย การส่งไปส่งกลับเองนะครับ ผมเป็นธุระจัดส่งให้ได้นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ